อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
วันนี้มาร่วมงานร่วม
ครับ
ตัวแทนจากอ่ะอันนี้ก่อน
งาน
ครับ
อันนี้มาร่วมงานตัวแทนจากแบรนด์
วันนี้เป็นตัวแทนจากแบรนด์อะไรคะ
วันนี้อันนี้เป็นตัวแทนจากแบรนด์ Dolce Gabbana นะครับ ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาร่วมงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในประเทศไทยครับ
อืมอย่าง Dolce ความเอกลักษณ์เป็นยังไงบ้าง
อันนี้รู้สึกว่าคอลเลคชันนี้ Spring เป็น Spring Summer Collection ครับอ๋อเป็นเป็น Spring Summer Collection ก็รู้สึกว่าเป็นลุคกึ่งทางการที่มีความแบบ casual อยู่อะไรเงี้ยครับ
Casual
ก็รู้สึกว่าสบายๆอะไรเงี้ย
อืมอ่ะเรา
เท่ดีครับ เท่ดี
แล้วสกายล่ะคะ
งู แสบตา
โอ้ย แยงตา
มันมันวิงบลิงเกิน
เดี๋ยวก่อนมันยังไงดูอาการ
อ่าเออ
ครับ
แล้วสกายแบรนด์อะไรครับ
แทน
ของผมมากับ แอล วี ครับหลุยส์วิตตองครับผมก็จริงๆ แบรนด์ก็จะจริงๆ มีความ street ด้วย แต่ว่าลุควันนี้ก็จะมีความแบบว่าคล้ายๆกันก็กึ่งๆ ทางการ casual นิดนึง แต่ว่าก็เหมาะกับงานกลางคืน เพราะว่าใส่ไปที่ไหนคนก็จะเห็นเราเป็นคนแรก
ร้านนี้เขา
ใช่ไหมครับ
ครับ
ร้านนี้เขาแซวว่าแบบเออแสบตายันตาเลยอะค่ะ
ครับ
ตาเกือบบอด
บอกว่ารู้สึกอย่างนั้นไหมคะว่าแบบโหอันนี้มันวิบวับขนาดนี้
ก็ดีใจที่ไปกระแทกตาหลายๆคนนะครับ
อ่าแต่แพ้ตาม
จริงๆเราสมมงไหมเพราะว่าเราเป็นคู่คู่กันเป็นคู่ซึคู่เล่นด้วยกันแต่ว่าเป็นคู่ luxury ตั้งแต่ไหนแต่ไรจนวันนี้ได้ออกงานคู่ luxury ด้วยกัน
อ่าก็รู้สึกเป็นเกียรติอีกหนึ่งงานครับ ที่ได้มาออกงานคู่ luxury ด้วยกันครับ
จริงๆ moment มันต่างกันมานานี้เมื่อก่อนเราอยากแค่ร่วมงานเจอกันตามงานแต่นะวันนี้ต้องออกมาด้วยกัน
moment ต่างกันไหมก็ต่างไหมอ่ะ
แต่จริงๆ เราเริ่มต้นจากการเจอกันที่งาน Luxury นะ
อ่า
อ่าใช่ครับ เราเริ่มต้นมายังไงเราก็ยังอยู่จุดเดิมแบบนั้นครับผม
หรือว่าวันนี้คือจุด
จุดจุดไปต่อ โอ
<laughs> จุดไปต่อ
้
โอเค
ครับ
อืมล่าสุดตอนนี้ก็คือไปยินดีแชร์ moment เขาที่เขาจะบินไปปารีส
ใช่ครับ รอให้การ support เพื่อนนะครับ ขอให้ทุกคนให้การ support เพื่อนผมด้วยนะครับ
เออ
ทำไมที่เขาพูดว่าอย่าง
มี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 อะไรนะให้คำแนะนำเพื่อนไหมเพื่อนจะไปแล้ว
โอ้ยเพื่อนผมเก่งอยู่แล้ว เราไม่ต้องให้คำแนะนำอะไรเยอะ ขอแค่หล่อทุกวันก็พอใช่
อืมแล้วทุกวันนี้หล่อไหมครับ
วันนี้ก็ล้างทองแล้วครับ
เออ
ล้างทองแล้ว
มีเพชรด้วยวันนี้มีร่างเพชร
แสบตาเลย
ร่างเพชร เพชรทอง
แล้วทำไมถึงรู้สึกว่าเราอยากแชร์ moment นี้ของเขาอะ
อันนี้รู้สึกว่าก็อยากให้คนแบบให้การ support เพื่อนเรา ถ้าถ้าเราทำอะไรให้ได้เท่าที่ทำได้ก็อยาก support ครับแบบเออให้ให้คนได้เห็นอะไรเงี้ยครับ จะได้ทุกคนจะได้เชียร์สกาย
อืม
ขอบคุณครับ เป็นเกียรติกับชีวิตอย่างยิ่ง
<laughs>
คือเป็นเกียรติที่ว่าจะได้ไปหรือเป็นเกียรติที่นานี้แชร์
ครับ
เป็นเกียรติที่คุณนานิแชร์ครับ
อ่า
หาที่สุดไม่ได้เลย
เออจริงๆสกายเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ
กับการที่ไปครั้งเนี้ย
ก็เปิดกระเป๋าแพ็คเสื้อผ้า แล้วก็เตรียม Heattech
เอ่อ
อ่าอากาศหนาวอากาศหนาว
แล้วก็ปรึกษารุ่นพี่
อ่ามีมีความเออมีความกังวลใจตรงไหนไหมรุ่นพี่เขาให้คำ
ที่เขาช่ำชอง
เออใช่ไหม
แนะนำยังไงบ้าง
รุ่นพี่บอกไม่รู้เลยเพราะว่าไปแต่อิตาลีไม่ได้ไปปารีส
คนละที่คนละที่
ไม่แต่ตอนที่เขาไปอิตาลีเขามีของฝาก
อ๋อ
มีไหมมีเตรียมจะซื้ออะไรมาฝากเขาไหมคิดไว้ไหม
ครับ
ไม่รู้เลยอ่ะถ้าถ้ามันเจอแล้วอะไรก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
อ่
ตอนนี้อยากได้อะ
เดี๋ยวว่ากัน
า
ไรคะปารีส
โหเอาแล้วแต่เขาเลยครับเอาเขาอะไรให้ก็ได้ครับ
เพราะตอนที่เราซื้อ
ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับอะไรนะครับ
นี่
เพราะว่าตอนเพราะตอนที่เราซื้อเราก็ไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน
เออมันมันต้องเช็คดีๆไหมว่าเขาชอบอะไรเขาชอบแบรนด์อะไรหรือเขาชอบตรงไหน
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ไม่เป็นไรพวกเราเหมือนกล่องสุ่มอ่ะเปิดกล่องสุ่ม
อ่าครับ
แต่สกายไปครั้งนี้เราไปทำอะไรบ้างครับ
ครับก็ไปอ่าดู Presentation ครับของ
ครับ
Sandro ครับ
มีใครมีมีเราด้วยไม่เป็น
ผมรู้แค่ผมเลยอะครับขอโทษด้วยนะครับ
ไปเลยค่ะแต่ล่าสุดก็คือยังเป็นเจ้าพ่อเปิดสำนักอยู่ อ่า
เขาบอกว่า
อ่า
เขาบอกว่าทั้งสองคนนี่ของแรง
เออ
ถ่ายมึง
มากตรงตรง
ตรงตรง
เออยังไงคะ
แต่งานล่าสุด
ให้โชคอีกแล้วนะรู้หรือยัง
ให้โชคแล้วรู้หรือเปล่าว่าตัวเองให้โชคอีกแล้ว
ผมรู้ครับว่าทุกคนมาบอกเยอะมากใช่ครับ
อ่า
เขาบอกว่าอะไรเขาถูกหวยจากเราหรือว่าเขามาบอกเราว่าอะไร
แล้ว
เขามาขอ
เขา ใช่หลักๆตอนนี้เริ่มมาขอกันเยอะแล้วครับใช่ครับคือหลักๆคือผ้าสีเขียวมาแล้วจะมาผูกกันแล้วครับตอนเนี้ย
ส่วนใหญ่มาขอแล้วอ่ะ เมื่อวานช่างแต่งหน้าเอาแป้งแป้งที่เป็นแป้งแต่งหน้า
ใช่
เออ
มาโดนตัวแล้วก็ถูถูถู
ถูเราอะนะ
เผื่อเลขออก
ครับ เนื้อกำพร้าจะหลุดอยู่แล้ว
แล้วมันแล้วมันได้ผลมาตอนก็ถูมือเราอะ
ขึ้นไหมเลขขึ้นไหม
มีมีขึ้นแล้วเมื่อวานยังขึ้นเลข
ไม่ แสบครับ
แต่
ครับ
กลัวกลัวกังวลไหมว่าเขาจะถูที่หน้าเรา
ก็เริ่มกังวลแล้วครับ
เหมือนตอนนี้แบบเราจะหยิบจับจะทำอะไรทุกคนจับจ้องไปหมดว่าแบบ
โฟกัสโฟกัส
เลขอะไรตรงไหนอยู่ใกล้ตัวบ้างอะไรเงี้ย
ตีเป็นเลขไปหมดแล้วตอน
ไม่กล้าทำอะไรเลยครับ
กลัวทำให้ทุกคนผิดหวัง
กลัว ใช่กลัวทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
อย่างย้อนกลับไปงวดอย่างย้อนกลับไปงวดล่าสุดมันมาจากไหนเลขอะหมายถึงที่เราบอกเรา
ห้าสี่
เออ
มันน่าจะจากไมค์ที่
อ๋อ
เลขไมค์ป่ะ
งาน
ใช่ใช่อันนั้นเป็นเลขไมค์ที่นานิกับสกายออกงานพอดีครับใช่แล้วก็อ่าพี่ดาวพิธีกรนะครับเขาก็ได้ประกาศพอดีก็เลยรู้สึกแบบไม่คิดว่าจะเป็นแบบเอ้า
เลขไมค์
อืม
ใช
แล้วออก
่
อืม
ตรงๆไม่ต้องกลับเลยออกตรงเลย
เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมรู้ผมก็จะไปซื้อเองเหมือนกัน
อ่ะอย่างอย่างงานวันนี้หรืองานพรุ่งนี้ให้ติดตามเลขอันไหนเลขงานวันนี้หรือเลขงานพรุ่งนี้ดี
บอกใบหน่อยบอกใบหน่อย
โอ้โหมันตอบไม่ได้เลยตอบไม่ได้เลยอ่ะใช่ทุกคนต้องสังเกตเอาเองแม้แต่ตัวผมเองใช่ครับ
บอกไม่ได้อะ ใช่
คือตอนนี้ทุกคนเจอหน้าเราคือขอเลขอย่างเดียว
ใช่ครับเริ่มไม่ค่อยทักทายกันว่าเป็นยังไงละแบบวันนี้สบายดีไหมแบบไม่มีแล้วครับเริ่มแบบบอกเลขมาอะไรอย่างเงี้ย
มันมันทำให้เราสองคนกดดันไหมว่าแต่ละครั้งที่มันจะมีออกออกออกรางวัลมาเอ้ยมันจะตรงกับเราไหมหรือคนจะคาดหวังกับเราแล้วกดดันไหมลูก
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแค่จริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่าอย่าไปแบบซื้อทุ่มไปทีเดียวเงี้ยแบบมัน
<laughs>
อ๋อเฉลี่ย
อ่าใช่
มันเป็นเรื่องของดวงอ่ะ
อ๋อคือเพื่ออะไร
เอออยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสตินิดนึง
อ่าใช่อันนี้ <laughs> ทุกคนมีสติแหละแต่ว่าอ่าใช่
ไม่กลัวไงกลัวแบบเราไปหยิบเลขอะไรแล้วเขาไปซื้อแบบ
ซื้อเยอะ
หนึ่งแสนอย่างเงี้ยแล้วแบบเออไม่ถูกเงี้ยก็
เออ หน้ามืดตามัวอะไรเงี้ย
กลัวไหมถ้าเราหยิบมาแล้วไม่ถูกแล้วมัน feedback มันจะกลับมาในแง่
อยากให้ระมัดระวังตัว
ถูกครับ
กลัวเหรอ
หมายถึงถูกหมายถึง
หมายถึงว่าถูกต้องที่พี่เขาพูดครับใช่
เออถ้าไม่ถูกขึ้นมาแล้ว feedback มันจะกลับมา
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เขาแซวว่าถ้าใครอยากเป็นเศรษฐีต้องให้จับตาดูเราสอง
ฉันน่ะสิ
อ่
คน
อ้าวไม่ใช่ฉันน่ะสิหรอ
า ไม่ใช่คนละมุก
จะ อยากเป็นเศรษฐีเหรอ
กลัวไหมว่าน้ำนมน้ำแดงมันจะมาถึงเรา
ตอนนี้ผ้ามาแล้วไง
น้ำแดงมาถึงแน่นอนครับ
มาถึงแน่นอนครับ
สิบหกมีนานี้มีเลขแล้ว อ้าวมาแล้วใช่แล้วใช่แล้วเริ่มแล้วมึง
เอาแล้วไงสิบหก
วันนั้นนี่บอกเรียกอะไร
แต่ผมปกติสกายให้หวยแม่นครับผมก็รู้
อ้าว
เอาโยนเลย
อันนี้คำศัพท์โยนขี้
นี่เลข เลขใกล้เธอสองคนก็มีนะแถวเนี้ย
ต้องติดตามดูดูด้วยตัวเองอ่ะถ้าถ้าพูดแล้วมันจะ
มันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่แบบพวกผมไม่รู้ตัวแล้วกันเออแบบเผลอๆไม่สามารถแบบว่ามา
เพอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันเคลื่อน
fix ได้อะไรเงี้ย
แปลว่าต้องรอใกล้ๆวันมันจะได้แบบขลังขึ้นอะไรอย่างงี้
อ่าไม่แน่ครับไม่แน่ใช่ครับ
แปลว่าคือต้องจับตาดูเราตลอด
อันพี่ๆทุกคนในนี้อาจจะเป็นคนอนาคตอาจจะรวยแล้วก็ได้ครับเนี่ย
อ่าสาธุ
ก็ถูกแบ่งไหมถูกแบ่งไหมถามคำเดียว
แบ่งไหมครับ
ไม่หันจ้ะเรียกไม่หัน
อ้าวแล้วคนแล้วแล้วคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งอ่ะเขาแบ่งเราไหม
อยากกินอะไร
เขาแบ่งไหมเขาแบ่งยังพี่เขาแบ่งยัง
หรือเขาเขาลาออกจากผู้ช่วยเขาแต่งหน้าไปเลย
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงอะไรเราไหม
ยังทำงานอยู่ครับยังทำงานอยู่ครับ
ทำงานอยู่ทำงานอยู่ครับ
เออเขามีเขา
วันนี้ก็มาเห็นบอกจะมา
อ่าอ่า
เออเขามีมาขอบคุณเราไหมหรือว่ามี
และ
พูดอะไรยัง
ขวัญถุงให้เราไหมเพราะว่าเราให้โชคเขา
เออยังไม่ได้เจอรายละเอียดขนาดนั้นครับต้องรอรอเจอรอเจอกันเป็นๆตอนนี้ห่างกันครับ
เอ่อ
ใช่ครับ
อย่างด้วยความที่มันถูกมาหลายงวดเราสองคนคิดว่าเราจะมาทางนี้ไหมถือว่าเราจะซื้อเองบ้างไหม
เริ่มอยากจะซื้อเองแล้วครับใช่
ยังไม่เคยซื้อเองเลย
ยังครับ
คนในครอบครัวเราก็ไม่ตามเลขเราหรอก
ยังเคย
ตามไม่ทันครับใช่ครับ
ทำไมมันหมดก่อนเหรอ
ไอ้นะครับ
มันหมดก่อนเหรอ
เขาน่าจะไม่ทันได้ดูว่ามีเลขอะไรบ้างใช่
มีบอกไหมมีบอกไหมแบบว่าเออเนี่ยแบบไปงานนี้แล้วเออ
อย่าว่างั้นงี้ล่าสุดแม่ผมก็ทักมา
ว่า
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 ว่าบอกหวยแม่หน่อย ผมก็แบบ
อ่าอ่า
โอ๊ย
อ่า
แล้วบอกหรือเปล่า
จะบ้า ผมว่ามันมันมันไม่รู้บอกไม่ได้
อ่าแล้วสกายมองทางนี้เป็นวิทยาศาสตร์ยังไงบ้าง
ใช่
วิทยาศาสตร์เหรอครับ
เออ
ครับวิทยาศาสตร์ครับ
แต่วิทยาศาสตร์สองงวดแล้วนะคะ
เออ
ความเป็นไปได้ครับมันคือหลักการของความเป็นไปได้
อ่าความเป็นไปความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ครับ
ครับ
แล้วถ้ามันมีงวดที่สามล่ะ
ก็จะมีงวดที่สี่
มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์
และห้า
มีการเสนอพี่ถามไหมว่าชั้นสามสิบหกเราจะเปิดเป็นสำนัก
สำนักอะไรครับบูตึงเหรอ
ไม่หวยนี่ไง
สร้างห้องให้แล้ว
เออหลังจากพลังได้แดงมาแล้วนี่คือสำนักเออใบหวยแล้วนะ
เราจะมีชั้นเป็นของตัวเองก็เหรอครับ
ใช
โอ่้
อาจจะตั้งศาลปั้นรูปเราสองคน
หน้าตึก จี เอ็ม
ไม่
แปลกๆละ
นอกจากนี้ไปเรื่อยนี่ก็ไปเรื่อยเหมือนกัน อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ขอเลขคนละสองตัวมา
เอ้า
เพื่อไว้
ตายละ
เอาคนคนละ
แล้ว
คนละเลขคนละเลข
ไม่ถูกปุ๊บคือพวกผมโดนเลยนะหลังจากเนี้ย
เออ
ไม่เป็นไรคิดมาแกล้ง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 อันอันอันนี้ก่อน
แต่ถ้าพูดมันจะไม่ถูกอะ
สองตัว
ไม่คือเวลาพวกผมพูดอะ ไม่เคยถูกเลยไม่เคยถูกเลย
เร็วเร็ว
เนี่ย
แกล้ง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 
เร็วเร็ว
โอ้ยยากอะ
สองสาม ไอ้ไอ้คนละเลขอ่ะหนึ่งสองอ่ะพูดกันนะ
อ่ะไม่ไม่ต้องไม่ต้องพูดออกมาก็ได้
เพราะว่าถ้าพูดเดี๋ยวเลขมันเคลื่อนลูก
เออเออเดี๋ยวชูนิ้วชูนิ้ว
ชูนิ้วชูนิ้วนะ
ตกลงกันดี
เครียดอะ
อ่ะมองละอ่ะหนึ่งสองสาม
เครียดจัง
ๆเออ
เออ อ่ะค่ะ insert ค่ะ
Welcome to Star Society.